ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดเตานะครับ ครับแผ่นเล็กก็ยังอุ่นๆอยู่นะครับ อุ่นนะครับ เราลองเปิดดูนะครับเนาะ ครับวันนี้เปิดเป็นวันที่สี่แล้วครับ ครับผม เป็นได้เป็นกันเนาะครับเนาะ ครับคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับ ยาวหน่อยครับคลิปนี้ครับ เอามารุ่นด้วยกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมารุ่นด้วยกันนะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวผมก็จะ ทำการเปิดนะครับ มารุ่นด้วยกันนะครับว่าจะเป็นขี้เถ้า หรือว่า จะเป็นถ่าน หรือว่า จะเป็นถ่านหัวงอกนะครับเนาะ ถ้าจะได้จะได้ก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ หนึ่งสองสาม โอ้ย ถ่านหัวงอก <laughs> ครับ ผมอาจ จะปล่อยลม เข้าแหงไปนะครับ ครับ เป็นถ่านหัวงอกครับ พร้อมกับขี้เถ้านะครับ เป็น เอ่อต้องแก้ไขนะครับ ในระบบลมนะครับ เพราะว่าอากาศมันยังเข้าได้อยู่นะครับเนาะ ครับ วู้ <laughs> ครับนี่เป็นการทดลองครั้งแรกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไม้ท่อนใหญ่ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ